ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชอาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 ธันวาคมถึง 15 ธันวาคมนะคะ ปี 2565 ค่ะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายค่ะของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะเกิดระหว่างวันที่ 14 ธันวาคม 15 ธันวาคมค่ะถึง 13 มกราคมก่อนอื่นเลยค่ะ ชาวราศีธนูท่านใดที่รับฟังอาจารย์อยู่นะ อาจารย์ขอให้คุณเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันกับการสับไพ่ของอาจารย์อาจารย์ก็จะตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณด้วยนะคะ เราจะสับไพ่ไปพร้อมๆกันสับไพ่ทั้งหมด 9 ครั้งเลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ ชาวราศีธนูท่านใดที่พร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะ 9 ครั้งนะคะ 4 5 6 7 8 9 เลือกไพ่ 12 ใบค่ะ 12 ตำแหน่งนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะ ว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไป ไม่ได้เจาะจงนะว่าเป็นดวงชะตาท่านใดถ้าหากว่าชาวราศีธนูท่านใดที่รับฟังอยู่และต้องการคำแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตที่เป็นดวงส่วนตัวนะคะ มีคำถาม มีปัญหาหรือว่าต้องการคำแนะนำหรือต้องการเปิดดวงชะตาเช็คดวงชะตาในช่วงปี 2566 นะคะ แบบดวงส่วนตัวของตนเองก็สอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์เลือกไพ่มาแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าไพ่ชาวราศีธนูเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยคุณเป็นชาวธาตุไฟนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของอารมณ์เนี่ยอารมณ์ไม่แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงโกรธง่ายหายโกรธเร็ว เก่งในเรื่องการสื่อสารเจรจานะคะ ฉลาดทันคนแล้วก็มีคำพูดอะไรที่ก็คือเป็นคนเก่งเรื่องการใช้คำพูดอะเรียนรู้ไวนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ค่อยติดที่ค่ะ เพราะว่าไพ่ของเขาคือเป็นไพ่ Temperance เป็นคนที่ชอบเดินทางชอบเคลื่อนที่ชอบเคลื่อนตัว อยู่นิ่งๆนานๆไม่ได้ขี้เบื่อเนาะหรือว่าหากทำงานหรือใช้ชีวิตก็ต้องอยู่ตรงนั้นทีอยู่ตรงนี้ทีอ่ะคืออยู่นิ่งๆไม่ได้อ่ะนะคะนี่ความเป็นธนูเนาะใครต้องการแบบ เจาะลึกนิสัยตัวตนจุดแข็งจุดอ่อนก็ไปติดตามรับฟังคลิปของอาจารย์ได้นะคะ ที่ในช่องนะคะอาจจะมีในเรื่องต่างๆ ในทุกมุมด้านนิสัยตัวตนจุดแข็งจุดอ่อนให้คุณได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นนะโอเคค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าหน้าไพ่ชาวราศีธนูนะคะ เรามาเริ่มต้นจากใบที่1ค่ะตัวตนของคุณนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคมคุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้าถ้าอัศวินไม้เท้ามาจะมาว่าเป็นช่วงเวลาของการเดินทางที่จะต้องติดต่อประสานงานวิ่งเต้นในเรื่องของการงานต่างๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเร่งรีบของคุณในการกอบโกยก็ได้นะ ในเรื่องของการงานก็ได้นะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องเดินทางต้องไปนั่นไปนี่ไปติดต่อไปพบปะไปหาลูกค้าไปติดต่องาน อยู่นิ่งไม่ได้อะต้องเคลื่อนที่เคลื่อนตัวแล้วก็เป็นลักษณะของไปแบบมีเป้าหมายไปแบบรู้ว่าทำอะไรด้วยนะไม่ใช่แบบสเปซสปาพูดง่ายๆว่ามีทิศทางของการงานรออยู่ข้างหน้าว่าจะต้องทำอะไรแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้ขอให้คุณวางแผนดีๆแล้วก็เตรียมการให้พร้อมสำหรับการกระทำต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะเราดูตำแหน่งเรื่องของการงานการกระทำกันนิดนึงนะคะโอ้ตำแหน่งการงานการกระทำคุณได้ไพ่วงล้อโชคชะตาถ้าวงล้อมาเนี่ยอาจารย์มองว่า มันเหมือนกับว่าดวงชะตากำลังจะพลิกผันอะไรบางอย่าง ใครก็ตามที่กำลังรอจังหวะในเรื่องของการงานวงล้อเนี่ยคือเป็นโชคนะโชคดีๆเกิดขึ้นเป็นโชคก้อนใหญ่เป็นโชคเรื่องดีๆจะมีโชคเรื่องดีๆด้านการงานเป็นโชคที่มาแบบ ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนแล้วก็มันไม่ได้จู่ๆใครก็จะได้คุณอาจจะมีจังหวะที่ได้ลูกค้าที่แบบ VIP หรือไม่ก็เจอ connection ดีๆหรือไม่ก็เจอผู้ร่วมงานที่ดีและส่งเสริมสนับสนุนกันในเรื่องของการงานได้พบเจอหัวหน้าได้พบผู้ร่วมงานที่ดีที่มาคอยผลักดันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเรียกได้ว่าวงล้อคือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นและเรื่องเหล่านั้นน่ะส่งเสริมสนับสนุนให้ทิศทางการงานของคุณนั้นมีความเติบโตก้าวหน้าให้โฟกัสนะคุณต้องการอะไรนะอย่าทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงหรือประมาทนะอะไรก็ตามที่มันดูล่อแหลมอะไรก็ตามที่มันดูไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่าสี่เหรียญคือคุณต้องดูว่าคุณทำแล้วคุณต้องการอะไรถ้าคุณทำสิ่งไม่ดีคุณก็จะได้สิ่งไม่ดีแต่ถ้าคุณโฟกัสว่าคุณต้องการผลลัพธ์จากการงานเป็นเรื่องของความมั่นคงด้านการงานเป็นเรื่องของการเงินนั่นคุณก็จะเลือกทำแต่สิ่งที่ดีเพราะดวงชะตากำลังหมุนวนแล้วนะคะขอให้คิดเลือกและลงมือทำแต่สิ่งดีๆค่ะไพ่พระเนี่ยมาย้ำเตือนอีกทีนึงว่าทุกอย่างที่ทำในเวลานี้ให้ยึดถือความถูกต้องนะถูกต้องเป็นหลักชัดเจนโปร่งใสแล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่เกี่ยวข้องกับคนที่มีความยุติธรรมเกี่ยวข้องกับหน่วยงานสถาบันต่างๆหากเราไปติดต่อไปเจรจามีโอกาสมีแนวโน้มที่คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นให้รอบคอบให้เตรียมความพร้อมให้ดี active ตัวเองหน่อยนะตำแหน่งความสำเร็จเป็นสี่ดาบพอสี่ดาบเนี่ยเหมือนกับว่า บางครั้งบางช่วงเวลาก็รู้สึกเหนื่อยๆเนาะต้องการพักต้องการนิ่งๆหยุดนิ่งหยุดเคลื่อนที่หยุดเคลื่อนตัวไม่อยากทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย active ตัวเองค่ะลุกขึ้นมาแล้วก็เตรียมพร้อมรับโชคที่กำลังเข้ามาเพราะอยู่เฉยๆแบบนี้คุณก็จะไม่ได้ในสิ่งที่อาจารย์พูดไปทั้งหมดเลยมันจะไม่เกิดผลลัพธ์อะไรเลยถ้าเรานอนนิ่งเฉยๆมันเหมือนกับว่าปล่อยเวลาอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรจะได้ก็ได้มันเหมือนปลงอะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ปลงหรอกมันกลัวความผิดหวังมากกว่าว่าทำไปแล้วก็ไม่ได้ตามนั้นก็เลยไม่ทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นในเมื่อดวงเปิดทางแล้วโชคกำลังเข้ามาก็ลุกขึ้นมา active เปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยในเรื่องของความคิดเปลี่ยนแปลงในเรื่องของคำพูดความรู้สึกการกระทำจะทำให้คุณมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นได้เองอย่าปล่อยทิ้งไว้นะปลายปีแล้วนะคะจะได้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะสำหรับคนที่กำลังยังเฉยๆอยู่ต้อง active นะต่อไปเรื่องของการเงินรายรับรายได้เป็นเด็กถือไม้เท้าอยู่ในช่วงการวางแผนนะกำลังคิดเตรียมการวางแผนอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินว่ามาลู่ทางตามนี้ไหมมาตามที่คิดได้ไหม ไว้ไหมหรือมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรไหมในเรื่องของรายรับรายได้ที่จะมีเข้ามาคือคิดวางแผนตลอดคือคุณค่อนข้างจะอยู่ในหัวตลอดว่าต้องทำอะไรและให้ได้เงินให้ได้งานเนี่ยคุณคิดอยู่ตลอดเวลาเนาะไม่ได้ปล่อยแต่บางทีมันเหมือนกับติดเบรกตัวเองอะพอไม่ได้ปุ๊บก็ไม่อยากจะทำเลยแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์แกว่งๆของตัวเองด้วยนะ ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกถึงความเหงาๆอยู่บ้างนะมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหงาๆต้องอยู่คนเดียวเป็นช่วงเวลาของการทบทวนก็ได้นะคะหากจะคิดทำอะไรในเรื่องราวของการเงิน เงินไม่สะพัดแต่ถ้าทำเราได้เงินแต่ถ้าเกิดเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยขอให้คิดทบทวนให้ดีๆก่อนจะตัดสินใจที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมนะขยับขยายอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังเนาะเพราะบางทีเนี่ยคือมิตรมาคือต้องรอบคอบอะไรก็ตามที่เราทำและเราไม่มีความชำนาญนะคุณจะไปเสี่ยงเด็ดขาดคุณจะต้องทำอะไรก็ตามที่แบบ มีทักษะมีความรู้มีความสามารถแล้วก็ใช้ความรู้ของตัวเราเองด้วยนะไม่ได้พึ่งพาใครแบบนั้นนะคุณสามารถทำได้เลยนะคะแล้วก็จะมีใครบางคนคอยช่วยเราอยู่แต่บางทีพอช่วยมากๆหรือใส่ใจมากๆทำให้เราอึดอัดอีกผู้หญิงเนี่ยจะเข้ามาเพศหญิงหรือคนที่มีจิตใจอ่อนโยนนะคนที่เข้ามาคอยสังเกตมาคอยแนะนำมาคอยแบบ สอบถามว่าเป็นอย่างไรเหมือนใส่ใจอ่ะใส่ใจเราทุกเรื่องแล้วก็อาจจะแนวโน้มเป็นผู้หญิงด้วยนะหรืออาจจะหมายถึงแม่คนใกล้ชิดพี่น้องบริวารเราหรือคนที่เราไว้วางใจเขามีความใส่ใจเราเขามีความห่วงใยเราก็อาจจะแบบเขาเรียกโฟกัสเรามากเป็นพิเศษระมัดระวังความบาดหมางความผิดใจกันหรือไม่ก็ความอึดอัดที่จะ เขาจะส่งอะไรบางอย่างมาทำให้เราอึดอัดกับการกระทำได้นะต้องระมัดระวังเนาะช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยคือถ้าเกิดจะทำอะไรทำด้วยตัวเองอ่ะบางทีถ้าหวังพึ่งคนอื่นมันจะไม่ได้ตามนั้นนะเนาะต้องระมัดระวังเรื่องของความรู้สึกนิดนึงละกันนะคะอย่าเปิดใจหรือไม่ก็รับฟังได้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการแสดงออกระวังอารมณ์ความใจร้อนที่จะปะทะกับคนใกล้ชิดนะ ระวังความบาดหมางที่จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ชิดนะคะมีความเสียหายบางอย่างเกิดขึ้นนะต่อไปเรามาเรื่องของความรัก ความรักถ้าคนมีคู่ครองแล้วช่วงนี้จะมีงานสังสรรค์บ่อยอ่ะเนาะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะแต่ถ้าเป็นลักษณะของผู้หญิงที่จะเข้ามาหรือคุณผู้ชายที่เกิดราศีธนูเนี่ยต้องระวังในเรื่องของ การสังสรรค์งานเลี้ยงงานฉลองค่ะเพราะบางทีเนี่ยพอมีเข้ามาแล้วอาจจะทำให้เราผิดใจกับคนในครอบครัวได้ต้องระมัดระวังเนาะมีสายมาเป็นสายปาร์ตี้เดินสายไปปาร์ตี้ไปเลี้ยงไปอะไรก็ต้องคุยกับคนรักคนในบ้านให้เข้าใจเนาะอย่าให้เขาแบบ ระแวงหรือทำอะไรที่ดูแล้วไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนอย่าลืมนะเนี่ยไพ่พระมาเตือนอีกอย่าทบทวนดีๆทำอะไรเรื่องดีๆเข้าไว้นะคะแล้วก็ตำแหน่งคนโสดช่วงนี้ยังไม่ค่อยคิดในเรื่องของความรักเท่าไหร่คนโสดเนาะอยู่ในช่วงการทบทวนความรู้สึกยังไม่พร้อมเปิดใจรับใครอาจจะเป็นช่วงเวลาของคุณที่ต้องโฟกัสเรื่องของการงานอยู่เพราะฉะนั้นความรักของคนโสดเลยไม่ค่อยโดดเด่นค่ะ ต่อไปเราดูสภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพได้บอกเลยค่ะโรคที่เคยเป็นหายหายอาจจะกลับมานะหรือไม่ก็แบบบางทีอ่ะเราทำอะไรเยอะๆเริ่มมีความสำเร็จแต่ตัวเราเหมือนกับแบบอยากจะนอนอยากจะเบื่อเบื่อกับความสำเร็จที่ได้มาอยากจะนอนพักอยากจะหยุดนิ่งระมัดระวังอาการป่วยที่มาจากจิตใจนะบางทีเราไม่อยากทำอะไรก็แบบนอนเหมือนกับหมดอะไรตายอยากพอเราแบบคาดหวังต้องการให้ได้แบบนั้นแบบนี้พอไม่ได้ตามนั้นตามนี้ปุ๊บคุณหมดอะไรตายอยากไม่อยากทำอะไรเลยกลายเป็นคนนอนนิ่งให้เวลามันผ่านไปไม่ได้นะคะต้องลุกขึ้นมา active ตัวเองนะเพราะว่าเรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นมากมายเต็มไปหมดเพียงแต่คุณต้องปรับโฟกัสดีๆหน่อยแล้วก็เลือกทำแต่สิ่งดีอย่าไปทำอะไรที่มันดูไม่ดีเนาะ คนรักคู่ครองช่วงนี้ค่อนข้างเสน่ห์หอมมีเสน่ห์อ่ะเนื้อหอมอ่ะเนาะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะเข้ามารู้สึกดีๆมาแสดงอารมณ์มาแสดงความรักมาแสดงความห่วงใยทำให้เรารู้สึกว่า ช่วงนี้มีใครหลายคนเข้ามาวนเวียนในชีวิตคู่ก็ได้นะหรือทำให้เรารู้สึกว่ามีอึดอัดใจกับสิ่งที่เป็นอยู่หรืออึดอัดใจกับใครบางคนที่ส่งอารมณ์ดีๆส่งอารมณ์แบบปรารถนาส่งอารมณ์ในเรื่องของความรักความหวังดีก็ให้ชัดเจนค่ะถ้าเรามีครอบครัวอยู่แล้วมีคนรักในฐานะสามีภรรยาคุณก็ต้องชัดเจนให้ทุกคนเห็นแต่ถ้าเราไม่ชัดเจนเนี่ยจะกลายเป็นว่าเขาจะมาพัวพันมากมายเต็มไปหมดแล้วทำให้คุณอึดอัดสิ่งที่คุณเบื่อเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบไม่ถูกต้องก็ได้นะเนี่ยมากมายเต็มไปหมดในตำแหน่งเสียหายด้วยนะคะตำแหน่งอึดอัดใจตำแหน่งอุปสรรคตำแหน่งมรณะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องที่เข้ามาทำให้เราอึดอัดใจถ้าเราเลือกที่จะทำสิ่งที่ดีนะไพ่พระมาเตือนคุณก็จะมีเรื่องดีๆมันก็จะเป็นไปที่ทางที่ดีแต่ถ้าเราเผลอตัวเผลอใจเผลออารมณ์เผลอความรู้สึกไปก็ต้องดึงตัวเองกลับมาให้เร็วที่สุดนะคะเพราะไม่เช่นนั้นมันจะยืดเยื้อบานปลายนะกลายเป็นรักสามเศร้าได้แต่ไพ่ยังไม่ขึ้นนะแต่มันกำลังจะเกิดขึ้นก็ให้เรามาระวังนิดนึงละกันนะคะอย่านิ่งนอนใจนะและนี่นะคะก็คือดวงชะตาของคุณค่ะชาวราศีธนูดวงชะตาของคุณที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมจนถึงกลางเดือนนะคะก็ขอฝากทุกท่านค่ะในการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะแล้วกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่า หนูต้องการอะไร1 2 3 4แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความเชื่อในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นแรกเลยว่าเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงนี้และเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์สอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอเราเข้าใจเราเอามาใช้สื่อสารตรงนี้มันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะเพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อะฮะ
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
อืมอื ม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่1นะคะจากหลักสูตรที่1มาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็ม 100% เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับ1มาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับ2เพราะว่าท่านอาจารย์วนีณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับ1เข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับ2ยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์ส2คอร์ส2ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะเท่าที่เคยเจอมาขอบคุณอาจารย์วนีณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะอาจารย์วนีณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็น1เหรียญ1ถ้วย1ดาบ1ไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ B12 เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบน6แถวล่าง6อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ